หลวงพ่อแย้มแบบกูไม่ทนแล้ว อาตมาไม่ทนแล้ว ปกติก็จะมีเพลงปกติก็จะมีเพลง อาตมาไม่รู้สิตึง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 เพราะยายชีมันนอนหลับตึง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 อาตมาก็นอนทับตึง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 แล้วยายชีก็ท้องป่องตึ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 งโป๊ะ เพลงแปลงเขาจะร้องกันอย่างนี้คือเพลงกวนส้นตีนแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่เพลงนี้หายไปแล้วเด็กๆรุ่นใหม่เกิดมาฟังไม่ทันแต่กูก็ร้องให้แล้วตอนต้นรายการวันนี้หลวงพ่อแย้มบอกไม่ต้องสนใจอะไรละกันจอมพลังเขากำลังจะมา ฉะนั้นวันนี้หลวงพ่อแย้มบอกงั้นกูจัดการก่อนเลยหลวงพ่อแย้มแกเป็นสายธรรมยุทธ์ ถามว่าหลวงพ่อแย้มมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องคลิปนี้เกี่ยวครับเพราะเนื่องจากว่าเขมรนะครับเริ่มขุดคูเลตและเริ่มส่งคนเอาชาวบ้านเข้ามาปรากฏว่าหลวงพ่อแย้มบอกไปเงินอาตมามีเท่านี้แหละ ซื้อตู้คอนเทนเนอร์แม่งเลยแล้วก็เอากองกำลังของนะฮะทหารในกองกำลังบูรพาเนี่ยนะครับก็เข้ามาประจันอยู่แนวหน้าตรงนี้แล้วก็ยืนถือปืนจังกาเลยบอกมาดิมาดิไอ้เหม็นปรากฏว่ารถแทรกเตอร์รถไถพากันขุดนะครับเพื่อเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางเขมรโวยวายใหญ่เลยบอกว่าขวางทางเขาได้ยังไงไอ้ข้างในนั้นเป็นที่ของเราบอกอาที่ของมึงก็เข้ามา ปรากฏว่าทหารเขมรไม่กล้าเข้าครับรวมถึงพลเรือนของเขมรที่มากันเป็นกลุ่มเลยไม่กล้าเข้าหลวงพ่อแย้มถือธงชาติปักไว้กับพื้นเลยบอกมาเนี่ยโยมมานี่มา อาตมาจะเลี้ยงด้วยแข้งเลยปรากฏว่าตู้คอนเทนเนอร์เรียงปิดถนนทางขึ้นของเขมรหมดเรียบร้อยและเดี๋ยวจะมีรถตู้ของกันจอมพลังเนี่ยนะครับที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่จะเอามาผสมเดี๋ยวเขาจะเอามาซ้อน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 กันแล้วก็ปักธงไทยเอาไว้เพราะว่าตรงนั้นคืออธิปไตยของไทยทำให้เขมรที่หวังว่าจะมุดขุดดินมาตรงนี้ปรากฏว่าขุดไปปุ๊บโผล่มาเจอตู้ทึบทับอยู่ <laughs> จะปีนขึ้นมาก็ทหารไทยก็เป็นยังไงเอาคอพาดตู้อยู่ชั้นสองเนี่ยพอโผล่ขึ้นมาปุ๊บทหารไทยบอกฮัลโหล มาทำอะไรอะ ไม่ร้อนเหรอ <laughs> เขากันตู้ไว้แล้วลงไปเถอะ กลางคืนอย่ามานะเดี๋ยวเขาเอาลวดเสียบไฟฟ้าปล่อยตามตู้ จริงไหมครับ เขมรอดอยากปากแห้งแล้วที่มาอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะ ไอ้เขมรจริงๆเนี่ย นะครับไอ้ห้าหนึ่งหนึ่งไอ้เขมรจริงๆเนี่ยมันกลับไปหมดแล้วไอ้ที่เหลืออยู่นี่คือไอ้พวกเขมรแดง เป็นพวกเขมรแดงผสมเขมรจริงอยู่ก็มีแต่ว่ามันน้อยแต่ที่เหลือเนี่ยมันคือมันขึ้นมาเติมไงหลังจากที่เราไปช่วยรบแล้วดันเวียดนามออกไปแล้วคนเขมรจริงๆมันก็กลับไปบ้านของมันนะจะเหลืออยู่ที่ไม่อยากไปเพราะอยู่ไทยก็กินอิ่มอะ อยู่ไทยมีน้ำอาบมีข้าวกิน นะครับมียารักษาโรคมีเสื้อผ้าใส่ทำตัวให้มันจนจนต้นกำเนิดขอทานเขมรมันก็เกิดจากตรงนี้แหละครับ ต้นกำเนิดเลยอ่ะขอทานเขมรอ่ะและนี่ล่าสุด ไม่รู้ว่าพี่น้องชาวมุสลิมจะโกรธหรือไม่ผมไม่ทราบ กันจอมพลังไปเจอคนเขมรนะครับปลอมตัวเป็นมุสลิมนั่งขอทานอยู่ใส่คลุมผ้าฮิญาบแล้วมีกะลาใบหนึ่งนั่งเคาะเคาะพื้นอยู่แล้วเรียกแขกให้มาหย่อนตังลงนี่มันเอาศาสนาอิสลามมาปู้ยี่ปู้ยำแต่งตัวเป็นคนมุสลิมแล้วนั่งขอทานแล้วกันจอมพลังไปเจอแกก็ทีแรกกันจอมพลังแกก็เดินผ่านไงเดินแกมองมองเอ้ย ทำไมมุสลิมคนนี้หน้าตาแปลกๆเนี่ยกรามใหญ่ๆตัวดำๆนั่งหักๆก็เลยก้มหน้าจ้าเอ๋ <laughs> ปรากฏว่านั่นตกใจตะโกนลั่นเลยเมียงปลาเขาบอกนี่มุสลิมพ่อมึงเมียงปลาอ่ะสมโจยนั่นนะไม่ใช่แล้วปลาถกผ้ามาเลย เอาศาสนาอิสลามมานั่งขอทาน กันจอมพลังไปเจอเลยสั่งให้ถอดผ้าฮิญาบออกเลยเขมรชัดเลยหน้าตาอย่างเงี้ยมีมึงยี่ห้อเดียวบนโลกใบนี้ นิเชาเนี่ยมานั่งข้างๆมึงก็ยังไม่เชื่อว่านิเชาเป็นเขมรเลยเพราะหน้าตามันไม่เหมือนกันนะฮะนี่คือความเลวร้ายที่คนเขมรแม่งทำทุกอย่างมันไม่สนใจเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนาอิสลามเนี่ยนะฮะเราจะไม่พบเห็นเลยว่าอิสลามนั่งขอทานไม่เคยมีแต่เราจะเห็นเขมรเพราะต้นกำเนิดมันมาจากบ้านหนองจานหนองย่าแก้วมันอยู่มันไม่ต้องทำงานมันแบมือมันก็ได้ข้าวกินมันแบมือมันก็ได้น้ำดื่มมันแบมือก็มียารักษาโรคบางคนนั่งแบมือนอกเขตก็ได้เงินใช้ นี่คือสิ่งที่เขมรนอกจากจะทำลายภาพลักษณ์ประเทศไทยแล้วมันยังทำลายศาสนาอิสลามอีก ทำให้คนไทยเนี่ยเดินไปเดินมาก็คิดว่าเป็นมุสลิมแต่ความจริงแล้วแม่งไม่ใช่ เห็นไหมครับเรื่องทั้งหมดนี้แล้วแต่พี่น้องมุสลิมจะไปพิจารณาเอานะครับว่าดูสิเขมรมันทำอย่างนี้มันเอาผ้าฮิญาบไปคลุมหัวแล้วก็นั่งขอทาน ดีนะที่กันจอมพลังไปเจอก็ขอบคุณคุณกันจอมพลังด้วยนะครับที่รักษาเกียรตินะครับเกียรติยศของอิสลามเขาเอาไว้นะฮะแล้วก็รักษาชื่อเสียงของประเทศไทยเอาไว้ก็ขอบคุณมาก <coughs> แล้วก็ถูกจับส่งนะครับกลับเขมรไป อันนี้คือความที่น่ารังเกียจมากแต่เรื่องทั้งหมดที่จะคุยนี้ก็คือเรื่องที่ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันมาวางไว้ คนที่มันบุกเข้ามาอยู่หน้าตู้ตอนนี้นะครับแต่มีน้อยนะไม่ได้เยอะมีไม่กี่ครอบครัวที่ที่บุกมาตอนที่หลวงตาเยื้อนแกวางตู้อยู่เนี่ย มีไม่กี่ครัวเรือน <coughs> นะฮะ นั้นเขาตั้งใจที่จะมุดดินเข้ามาข้ามมาในฝั่งไทย เขาไม่ได้เข้ามาอยู่นะครับวันนี้เขมรที่บุกบุกเข้ามาที่พยายามจะจ่อจ่อเข้ามานี่เขาไม่ได้มาอยู่หนองจานหนองย่าแก้วนะไอ้นั่นมันเป็นวาทกรรม เป็นวาทกรรมทวงบ้านเราคืนทวงแผ่นดินเราคืนคุณลองปล่อยเขมรมาอยู่บ้านหนองจานหนองย่าแก้วทีนี้แทบจะไม่มีใครอยู่เลยเพราะมันไม่มีที่ทำกินมันต้องมาสร้างบ้านใหม่ พวกนี้จะเป็นดาวกระจาย ไอ้คนพวกนี้จะเป็นดาวกระจายแล้วจะมุ่งพุ่งสู่เข้ากรุงเทพ ไปตามตัวเมืองต่างๆไปปราจีนไปเมืองปราจีนไปเมืองศรีมหาโพธิ์นะครับอะไรพวกนี้ไปทำอะไร ไปขอทานครับ อาชีพที่ถนัดที่สุดที่พระเจ้าแผ่นดินของเขาถนัดเหมือนกันที่ตระกูลนโรดมเป็นต้นตำรับก็คือขอทานนโรดมก็แบมือขอฝรั่งเศสแบมือขอจีนนี่ล่าสุดไปปล้นจีนตั้งเก้าสิบล้าน นะครับโดยนางสาวศรีหมุนีนั่นนะครับไปปล้นเงินชาวบ้านชาวเมืองเข้ามานะครับนายฮุนเซนก็แบมือขอตังค์นายฮุนมาเน็ตก็วิ่งเข้า ยู เอ็น บอกฮัลโหลขอเงินบ้างดิเพื่อน นะครับคนเขมรก็เหมือนกันคือพูดง่ายๆว่าภาพลักษณ์ของเขมรนอกจากจะเป็นแหล่งกบดานของโจรนะครับเป็นที่ผลิตอาชญากรนะครับที่กระจายไปทั่วโลกวันนี้เนี่ยยังมีขอทานเป็นฉากประกอบด้วย เดิมทีเราก็คิดว่าเขมรคือเมืองขอทาน เพราะมันขอทานตั้งแต่กษัตริย์ของมันยันยันรากหญ้า แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ กษัตริย์มันที่มีรั้วมีวังอยู่ได้มีน้ำมีไฟไว้ใช้มีข้าวไว้กินมีหมาให้แดกเนี่ยก็เพราะกษัตริย์มันอาศัยเงินเนี่ยอาศัยเงินสแกมเมอร์ กษัตริย์มันที่เดินตัวเก่งอยู่เมืองนอกเดินตัวเก่งอย่างเงี้ยไอ้ที่เดินอยู่ในประเทศก็ฮัลโหลสวัสดีจ้า ไอ้พวกนี้งานการไม่ทำแบมือขอเงินจากไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนเซนก็เลี้ยงไว้เหมือนหมาเฝ้าบ้าน ไอ้ฮุนเซนไม่เคยมองกษัตริย์ของมันเป็นเทพไม่มองกษัตริย์มันเป็นสมมุติเทพแต่ไอ้ฮุนเซนมันไปมองไอ้ตระกูลนโรดมก็คือหมาเฝ้าบ้าน เลี้ยงเอาไว้ให้เกะกะอย่างนั้นนะนะเผื่อบางทีให้มันเห่ามันก็เห่าพอเห่าทีนึงก็ได้ตังค์ไปทีนึง นี่คือเขมร ดังนั้นเนี่ยนะครับเราอย่าคิดว่าเขมรมันจะเข้ามาหนองจานหนองหญ้าแก้วแล้วมันจะมาสร้างบ้านอยู่จะอยู่ไม่ใช่นะมันจะเป็นดาวกระจายแล้วไปขอทานเพราะวันนี้ประเทศมันไม่มีข้าวของจะกินทุกวันนี้เก็บหญ้าไปแดกแล้วอาจจะมีการต้มหญ้าให้ไปแดกตามศูนย์พักพิงต่างๆเงินจะใช้ก็ไม่มีผู้อพยพชาวอพยพของเขมรที่ไปอยู่ตอนนี้ไปอยู่ที่กลางทุ่งเขาเรียกว่าศูนย์อพยพลาเวนเดอร์เนี่ยไม่มีเงินสักบาทเลย ต้องอาศัยอินฟลูเอนเซอร์มาเลยครับ เอาผักมาให้กินคุณอย่าหวังแดกเนื้อเลยเขมรทุกวันนี้เนี่ยแดกแต่ผัก นะครับจะพากันไปนิพพานหมดแล้วเพราะไม่รู้จักเนื้อแล้วหมาก็ไม่มีให้แดกเพราะทหารแม่งหิ้วไปหน้าแนวหมดแล้วตอนนี้เห็นไหมครับพอหิ้วไปเสร็จข่มขืนหมาเสร็จฆ่าปิดปากแดกย่างหมาอีกคุณเห็นชีวิตคนเขมรแล้วหรือยังนี่คือภายใต้การนำของนายฮุนเซน ที่ร่วมมือกับนะครับนางสาวศรีหมุนีที่เป็นกษัตรีอยู่ในเขมรฉะนั้นผมจะบอกคนเขมรนะตัวปัญหาของคุณเนี่ยก็คืออะไรครับก็คือสถาบันกษัตริย์คุณแล้วก็คือไอ้ฮุนเซน ไอ้สองสถาบันนี้เนี่ยมันร่วมมือกันกดขี่พวกคุณไม่ให้ต้องมีความรู้อยู่กินกันอย่างยากลำบากนะครับและที่เหลือเป็นหน้าที่ของฮุนเซนจะเลี้ยงไข่ต่อไปส่วนศรีหมุนีและอีนางโมนิกนี่นะครับก็เป็นไงครับนั่งคอยรอรับเงินไอ้ฮุนเซนก็มองเหมือนสัตว์เลี้ยงต้องเลี้ยงเอาไว้ถ้าไม่มีไอ้พวกนี้แล้วเดี๋ยวจะอยู่ลำบากเพราะอย่างน้อยนี่นะครับถ้าไอ้ไอ้ศรีหมุนีนะอีโมนิกออกมาพูดนะครับลดกระแสลด pressure ไอ้ฮุนเซนยังจะอยู่ได้ต่อแต่ไม่ทันแล้วครับจีนแม่งเล่นปล่อยข่าวไปแล้วว่าไอ้ฮุนเซนหลอกเอาเงินบาทที่พวกมึงยังวิ่งไปซื้อของที่นู่นที่นี่ได้เนี่ยวันนี้มันหลอกให้มึงเอาเงินบาทเข้าไปธนาคารเพื่อมันจะไปแลกเป็นดอลลาร์แล้วซื้ออาวุธแล้วมาทำสงครามแล้วก็มาหลอกให้พวกมึงอดตายอยู่ตรงนี้ พี่น้องมีความเห็นเป็นยังไงก็ว่ากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนขอบคุณมากนะครับ